โอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเอ่อ THERacheN คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้นะครับ เราไม่ได้มาอยู่ในเกม LINE Rangers นะ วันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Cookie Run Kingdom นะครับผมเริ่มผมอยู่เลิฟล่าสุดเลยนะคร่าวๆก็คือตอนนี้เนี่ยอ่าที่ผมมาติดเกมนี้เราไม่ค่อยได้ลง LINE Rangers นะที่แล้วก็ติดเรียนด้วยนะครับผมโอเคนะ ก็คือผมมานั่งปั่น ไอ ดี แล้วก็เออนั่นแหละนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ top หนึ่งร้อยแปดของเติร์ฟนะครับผมก็ในประมาณนี้แหละนะครับ แล้วเพชรเพชรเนี่ยก็มีหนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปดเพชรเลยนะผมซึ่งก็คือแบบเยอะมากนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเปิดในทางด้านของคุกกี้รส crunch choco chip นะครับผมชื่ออ่านยากชิบหายเลยนะ ก็คือเราจะมาเปิดตามล่าตัวนี้กันนะครับผมทุกคนอ่ะก็อ่าก็ก่อนก่อนที่จะไปชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมคลิปเนี่ยยังไม่ได้ตัดมั้งนะครับซึ่งอ่า choco crunch choco chip เนี่ยของผมเนี่ยตอนนี้สี่ดาวนะครับผมแล้วก็คือถ้าได้ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะได้ทั้งหมดยี่สิบเดทนะครับผมต้องได้ประมาณสามตัวนะครับถึงจะตันนะครับผมโอเค
หากมีสหายร่วมรบที่ฝ่าความหนาวมาด้วยกัน ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่มีทางแพ้
ทีมผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ค่อยโหดมากนะครับผมโอเค ขอเก็บของทรัพยากรก่อนนะครับผมโอเคก็คือ ปั่นปั่นปั่นแบบปั่นเยอะมากนะครับผมแล้วก็คืออยู่กิวกิวคนดังด้วยนะครับโอเค มาเพื่อเป็นการรอช้าผมเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะครับผมซึ่งผมก็ได้เปิดแล้วแหละนะครับอ่าผมก็เคยได้เปิดไปแล้วแหละนะครับก็คือแม่งหลุด rate มากนะครับผมทุกคนก็คืออ่า ผมก็จะมาอัดคลิปบ้างนะผมก็คือหนึ่งแสนเพชรเราเปิดไม่หมดหรอกนะครับ เราเราก็จะมาอ่าเปิดให้มันได้ เปิดให้น้อยที่สุดนะครับผมก็คือสามตัวเราจะหยุดเลยนะผมไป ไปรอบแรกครับผมไป บึ๊บ โอ้โหสามตัวพ่อมดพ่อมดมามาแบบนี้กดข้ามเลยนะผมเกลือแน่นอนครับผมโอ้โหไปไปไปอ่ะ เกลือตามระเบียบนะผมเพชรก็คือเก็บมานานมากนะครับผมโอเคไป ครั้งที่สองครับหกพันเพชรโบ๊ะอุ้ยตัวเดียว ได้ลุ้นอยู่นะ ได้ลุ้นอยู่นะ ตาหวาน อุ้ยตาแดงว่ะ ตาแดงกดข้ามเลยนะเพราะเพราะว่าเกลือนะ อ่า ได้เตะมาสองนะครับผมซึ่งก็คือเฮ้ย อ่ามีมีนักบาสทะเลนะครับคุกกี้นักบาสทะเลนะครับอ่าที่ผมแลกได้แล้วเนี่ยนะครับผมโอเคไป โอเคนะครับ ก็เกลือมากๆเลยนะครับผมไป รอบที่สามครับ รอบนี้เก้าพันเพชรโอ้โหพ่อมด มาทำไมไม่เอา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  อ่าได้มาหนึ่งเดทนะผมแต่ว่าอยากได้ตัวเต็มๆเลยอะนะไป หนึ่งหมื่นสองพันเพชรรอบที่สี่ ลารอบที่สี่ครับ โอ้โหตัวเดียวอีกแล้ว โอ้โหขอแบบใบ clover แล้วคัตตาร์ดได้ไหมโอ้โหเกลือมากเลยทุกคน เกลือกว่า LINE Rangers หรือเปล่าเนี่ยฮะ เออ หูได้มาสามว่ะ เจ็บเลยนะ ไป ต่อครับผม โบะอุ้ยสองตัวยังมีลุ้นยังมีลุ้นเออ ยังมีลุ้นนะ ตาหวาน เออ ได้อยู่ กี่รอบแล้ววะแม่งเพิ่งตาหวานในบ้าเอ้ย โอ้โหตัวเดียวด้วยนะโอเคไปกดกดไปเลยกดไปเลยนะครับ หืม จบเลยจบเลยนะอย่านะ อย่าหลุด rate นะหลุด rate มาบ่อยแล้วอย่าหลุด rate นะมึง อย่าหลุด rate นะมึง ไปไปมายังมายังเอายังยังไม่มาอุ้ยได้สามนะเออได้มาสาม rate นะครับผม เออขาดอีกสองตัวนะเออถ้ามันได้ rate เนี่ยขาดอีกสองตัวนะครับได้อุ้ยยังไม่มานะ จะครบห้าดาวไหมเนี่ยขอแบบไม่อ่าขอแบบ ไม่ไม่ต่ำกว่าเอ่อไม่ไม่ถึงเจ็ดหมื่นเพชรได้ไหมเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วมาคันช็อกโก้อุ้ย เจ้าป่าจะออกมาทำไม เกือบได้แล้วไงเกือบได้โอ้โหได้มาตอก rate เพื่ออะไร หลุด rate ชิบหายเลยนะทุกคนโอ้โห ไปต่อครับผมก็คือ งบมีเอาเอาให้เหลือให้เหลือแค่เจ็ดหมื่นให้เหลือเจ็ดหมื่นเพชรนะเจ็ดหมื่นเพชรนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะได้ไหมนะโอ้โหรอบนี้เกลือครับผมข้ามไปเลยนะ ไม่ต้องหวัง มา แปดเหลือแปดหมื่นสามโอ้โหมันต้องแบบนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยโอ้โหใช้ไปประมาณสองหมื่นกว่าเพชรแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหแม่งกว่าจะออกไอ้บ้าเอ้ยสองตัว เออสองตัวว่ะทุกคนสองตัวนะไป นะครับนะครับไป ไปด่วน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 รีบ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 ด่วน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  ยังยังไม่มาเอาไมเลดเอาไมเลดไปแลกไอ หินวิญญาณตัวอื่นก็ได้นะคันช็อกโก้ คุกกี้เตรียมพร้อมไม่ดีละโอ้โหตัวใหม่แน่ๆเลยที่ผมยังไม่เคยมี
<laughs> เตรียมพร้อมให้ดีล่ะ อย่ามองข้ามข้าจะดีกว่านะ
ว่าแล้วชายเอมจะมาทำไม
<laughs>
คันช็อกโก้ขอคันช็อกโก้ได้ไหม ขอคันขอคันคันช็อกโก้ยังยังไม่มานะยังไม่มาโหผู้กล้าหาญไม่เป็นไรเอาไมเลดก็ได้นะเอามาเยอะๆมาอุ้ยยังไม่มายังไม่มา ลีลาจัด ลีลาจัดนะฮะ มาแล้วคันช็อกโก้เฮ้ยคันช็อกโก้ต้องมาคันช็อกโก้ ก็คือมันมันมันจะห้าดาวมันจะตันไหมเนี่ยนะไอ้ตากุระมาเฉยเลยแล้วผมมีแล้วนะแต่ว่าตัวนี้มันก็ใช้ได้อยู่หรอกนะแต่ว่าผมไม่ใช้ผมแค่จะอามาตามล่าคันช็อกโก้เฉยๆนะ โอเคครับ โคตรหลุด rate ไอชิบหายไปต่อ โบะอุ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นตาหวานมา โอ้โห มันไม่มีลุ้นเลยทุกคนจะได้ไหมวะโอ้โห แลก rate ทีละนิดทีละน้อย ไป โอ้โหต้องต้องต่ำกว่าเจ็ดหมื่นเพชรว่าจะเหลือให้เจ็ดหมื่นประมาณเจ็ดหมื่นเพชรนะแต่ว่ามันไม่ได้เกมเกมเกมมันมันเกลือเกลือกว่าเกลือกว่าไลเลนเจอร์คุกกี้รันเกมนี้แหละนะ โอ้โหได้ทีละ rate มา ไป โบะโอ้โหเกลืออีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยเพชรที่เก็บมานานบวกยัด โอ้โหทุกคน ดูวงการเกมมันนะครับผมดีดู ผมยังไม่ได้คันช็อกโก้เลยนะ ขอ ขอละทุกคนขอออกก่อนนะไป มันเหลือเจ็ดหมื่นหนึ่งพันเพชรเลยอะไหนๆก็ไอ้นี่แหละ เอาให้ตุดครับ เอาให้ตุดแต่ว่าเราจะไม่เอาให้หมดนะ เอาห้าดาวพอแต่ว่าไม่มานะอือหือข้ามไปเลย โอ้โห จะได้ทีละเดบนี้ไม่ได้นะ โอ้โห ขอแบบสามตัวแบบได้ไหมโอ้โห ขอตัวเดียวยังไม่ได้อะทุกคน โอ้โห ขอเถอะอย่าลุนเลดขอเถอะอย่าลุนเลดขอเถอะอย่าลุนเลดอย่าลุนเลดพอ อย่าลุนเลดพอ อย่าลุนเลดพอ โอ้โห ตัวเดียวด้วย ไปข้ามไปเลย ตัวแรกด้วยขอคันช็อกโก้ ถ้าได้ ถ้าได้ผมน่าจะตัน ถ้าได้ผมน่าจะตัน คัน โอ้ ทับทีม จะเอามาทำไม ไอ้บ้าเอ้ย ดวง ดวงไม่มาเลย โอ้โห ไม่ต้องแล้วมั้ง ก็คือถ้าผมได้ตัวหนึ่งเนี่ยผมผมจะผมมันจะตันเลยนะ ขอตัวตัวเดียวพอ เออ ขอขอขอ ขออีกตัวเดียวพอจะได้ห้าดาวนะ โอ้โหแบบ โอ้โห แต่ละดาวแม่งใช้อ่าห้าหมื่นเพชรแม่งก็เกินไปเปล่าวะ อันนี้ตัวเดียวด้วยไอ้บ้าเอ้ย ขอ รอบนี้ขอ รอบนี้ขอ เออ อยากจะร้องไห้ โอเคนะ ผมใช้ไปประมาณสี่หมื่นหนึ่งพันสี่หมื่นสองพันกว่าเพชรนะครับ ในที่สุดก็ห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
การสร้างค่ายพักแรมน่ะง่ายนิดเดียว
ก็คือหวังว่าให้มันเหลือสักเจ็ดหมื่นกว่าเพชรอะไรนี้ไม่ได้นะ แต่ว่ามันออก มันออกรุนเลทบ่อยมากนะครับโอเคในที่สุดก็ห้าดาวแล้วนะครับผม
พวกเราที่ผ่านการฝึกภายใต้พายุหิมะมาแล้ว ไม่มีทางถูกทำลายง่ายๆ